สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำก็ลดลงอีก สามจุดสี่ศูนย์ เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ นะคะ ราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันสามร้อยสอง นะคะ เช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ราคาได้รับแรงกดดันจากการรายงานตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่สองนะคะ ซึ่งเติบโตขึ้นถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ จากที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะเติบโต สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดีขึ้นจากไตรมาสหนึ่งที่หดตัวลงไป สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกจากนี้ก็ยังได้รับแรงกดดันจากค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น ส่วนการแถลงผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ของธนาคารกลางสหรัฐนะคะ <coughs> ทางเฟดก็ยืนยันว่าไม่รีบร้อนที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็จะเดินแต่ได้เดินหน้าลดวงเงิน คิว อี ลงอีก หนึ่งหมื่น ล้าน ยู เอส ดอลลาร์เหลือ สองจุดห้า หมื่นล้านนะคะ ตามที่ตลาดคาดการณ์ ส่วนในการประชุมก็ มีการพูดถึงว่ายังมีความกังวลต่อกำลังการผลิตส่วนเกินในตลาดแรงงานนะคะ อันนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำยังประคองตัวอยู่เหนือเส้น Moving Average สองร้อย วันได้ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ไอ เอ็ม เอฟ ก็แนะนำญี่ปุ่นนะคะ ให้ หารือกับจีนเรื่องการตั้งแบงก์ปล่อย กู้โครงสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้กับประเทศในเอเชียนะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาก็มียอดการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนกรกฎาคมที่อ่อนตัวลงมานะคะ ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน รายนะคะ จากเดือนก่อนหน้า สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน รายนะคะ แล้วก็ต่ำกว่าคาดที่ สองแสนสามหมื่นสี่พัน ราย สต็อกน้ำมันดิบร่วงลงแรงนะคะ สามจุดเจ็ด ล้านบาร์เรล ส่วนภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำก็อ่อนตัวลงแต่ยังยืนเหนือเส้น Moving Average สองร้อย วันได้ นะคะ Moving Average สองร้อย วันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า นะคะ ในขณะที่ อาร์ เอส ไอ ก็อ่อนตัวลงมาที่ระดับ สี่สิบเอ็ดจุดหก นะคะ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี Histogram ก็เป็นลบนะคะ ก็ยังส่งสัญญาณ bearish อยู่นะคะ วันนี้ก็มีแนวรับที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า นะคะ ส่วนแนวต้านมีที่ หนึ่งพันสามร้อยหก แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ แล้วก็ให้ trading ในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ ก็คงต้องจับตาดูการอ่อนตัวลงมาที่บริเวณเส้น Moving Average สองร้อย วันนะคะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ว่าจะมีแรงดีดกลับได้ไหมนะคะ ถ้าดีดกลับไม่ได้ก็จะอ่อนตัวลงมาต่อที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า นะคะ กรอบล่างของสามเหลี่ยม แนวรับของราคาทองคำวันนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ถ้าหลุด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ก็จะไป หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า นะคะ ส่วนแนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อยหก แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ ส่วนดาวโจนส์เมื่อคืนปิดลดลง สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า จุดนะคะ โดย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวขึ้นนะคะ หลังจากที่เฟดประเมินภาวะเศรษฐกิจสหรัฐที่สดใสและยังไม่รีบร้อนที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ย ส่วนเงินบาทอ่อนค่าลงนะคะ มาอยู่ที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ ในขณะที่เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น แต่ได้ลดช่วงบวกลงหลังจากที่เฟดแถลงยืนยันไม่รีบร้อนขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะส่วนราคาน้ำมันดิบในเมกก็ร่วงลงมาอีก เจ็ดสิบ อ่า เจ็ดสิบ เซนต์นะคะ มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดสองเจ็ด เบรนท์ก็ร่วงลงอีก หนึ่งจุดสองหนึ่ง เหรียญนะคะ ปิดที่ หนึ่งร้อยหกจุดห้าหนึ่ง อันนี้ก็ได้รับแรงกดดันจากอุปทานน้ำมันที่ล้นในตลาดยุโรปและเอเชีย แม้ว่าตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐจะปรับลดลงดิ่งลงอย่างแรงก็ตามนะคะ เอส พี ดี อาร์ กับ iShare ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะคะ เรามาดูภาพเทคนิคของเงินบาทกันนะคะ เงินบาทก็ ภาพกราฟราย สี่ ชั่วโมงแนวโน้มยังเป็นขาลงนะคะ แต่ระยะสั้นก็มีการ rebound ขึ้นมาได้นะคะ จากแรงหนุนของ เอ็ม เอ ซี ดี แนวรับมีที่ สามสิบเอ็ดจุดเก้า แล้วก็ สามสิบเอ็ดจุดแปด นะคะ แนวต้าน สามสิบสองจุดศูนย์ แล้วก็ สามสิบสองจุดสอง นะคะ เขาให้ trading short เมื่อราคา rebound ส่วนเบรนท์นะคะ เบรนท์ก็ร่วงลงแรงนะคะ หลุดกรอบแนวรับแรกบริเวณ หนึ่งร้อยเจ็ด เหรียญลงมา ในขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ส่งสัญญาณลบมากขึ้นนะคะ ให้แนวรับที่ หนึ่งร้อยห้าจุดแปด แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่จุดสาม แนวต้านที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดจุดศูนย์ นะคะ ให้ trading short เมื่อราคา rebound ส่วน เค ที บี ยู หนึ่งสี่ นะคะ ภาพกราฟราย สี่ ชั่วโมงราคา rebound ขึ้นได้แรงนะคะ หลังจากที่ร่วงลงเมื่อวันก่อน อาร์ เอส ไอ ดีดตัวขึ้น ตามขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี ใกล้ตัดเส้นสัญญาณขึ้นมานะคะ ก็คาดว่าการ rebound อาจจะมีต่อเนื่องนะคะ แนวรับมีที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า แนวต้าน ยี่สิบสองจุดแปด แล้วก็ ยี่สิบสามจุดสอง นะคะ ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน ส่วนสิริ ยู หนึ่งสี่ นะคะ ภาพกราฟราย สี่ ชั่วโมงปรับตัวลดลงแรงหลังเกิดสัญญาณ bearish divergence ขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ แนวรับวันนี้มีที่ หนึ่งจุดเก้าแปด แล้วก็ หนึ่งจุดเก้าสาม นะคะ แนวต้านมีที่ สองจุดหนึ่ง แล้วก็ สองจุดสอง นะคะ ก็ให้ trading short เมื่อราคา rebound ส่วน ทู ยู สิบสี่ นะคะ ก็ rebound ขึ้นได้แรงนะคะ แต่ยังถูกกดดันด้วยโมเมนตัมเชิงลบนะคะ ก็ให้ระวังการขึ้นทดสอบแนวต้านนะคะ ถ้าหากไม่ผ่านก็จะอ่อนตัวลงได้อีก แนวรับมีที่ สิบจุดสอง แล้วก็ สิบจุดศูนย์ นะคะ แนวต้าน สิบเอ็ดจุดสาม แล้วก็ สิบเอ็ดจุดหก นะคะ ก็ให้ trading short เมื่อราคา rebound สำหรับ True นะคะ ก็มี เอ็กซ์ อาร์ ไปเมื่อวานนี้นะคะ ทำให้ช่วงเช้านี้ก็ร่วงลงมาแรงหลุด สิบ บาทแล้วนะคะ สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ นะคะ เซ็ต ห้าสิบ ก็หลุดแนวโน้มขาขึ้น แต่ยังมีแรงซื้อหนุนได้ในช่วงท้ายตลาด ทำให้ อาร์ เอส ไอ ดิดตัวขึ้นจาก บริเวณเข้าใกล้ Oversold แต่ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ลงสู่ช่วงลบบ่งชี้ทิศทางอ่อนตัวต่อ อย่างไรก็ตามการแตะกรอบล่างของ Channel ขาลงระยะสั้น ทำให้คาดว่าวันนี้จะมีแรงดีดกลับ แต่ต้องระวังถูกขายซ้ำอีกเนื่องจากรูปแบบ Double Top ยังคงมีผลอยู่นะคะ ก็ให้ short เมื่อดีดตัวขึ้น แนวรับมีที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ สำหรับเซ็ตห้าสิบ ส่วนแนวต้านที่ หนึ่งพันยี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามสิบเอ็ด ส่วนซีรีส์ U นะคะ แนวรับมีที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ เก้าร้อยแปดสิบเก้า แนวต้านมีที่ หนึ่งพันสิบแปด แล้วก็ หนึ่งพันยี่สิบสี่ สำหรับข่าวในประเทศนะคะ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็ปรับลดอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจในปีนี้ลงเหลือ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาด สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน X เอ่อ เอส ซี ซี นะคะ ก็เตรียมปรับเป้ายอดขายปีนี้เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น ล้านบาท แต่ว่ากำไรหดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนรายได้ใน คิว สอง เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ มองว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวเต็มที่ในไตรมาสหนึ่งปีหน้านะคะ ส่วนปตท.ก็ระบุว่าคืนท่อก๊าซให้กับคลังเรียบร้อยแล้ว เตรียมแยกธุรกิจท่อส่งก๊าซเป็นบริษัทตามนโยบายของรัฐนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ